เรื่องป่วยคนป่วยจิตเวชเนี่ยไม่มีทุกวัน และเยอะด้วยคนเป็นเยอะด้วยพี่อะเอาลงไอจีนะลูกรู้ไหมว่าคนเข้ามาเมนในไอจีจักอะมีแต่คนประสบปัญหานี้ทั้งนั้นเลยลูกไปดูไอจีจักได้เลย
ทุกคน พี่โมจะกลับบ้าน แล้วพ่อไป
พี่เลยว่าเฮ้ยมันไม่ใช่เป็นปัญหาเล็กๆเลยนะมันเป็นปัญหาใหญ่นะ แล้วมีแต่พรบคุ้มครองคนที่ป่วยจิตเวชแต่ไม่มีที่คุ้มครองคนปกติถ้าเกิดถูกคนแบบนั้นทำร้าย ถูกไหมลูกเราเอาผิดเขาไม่ได้อะเพราะฉะนั้นพี่ควรต้อง
เอา
save ก่อนไหมล่ะก่อนที่มันจะอันตรายมาถึงพี่เพราะบ้านพี่มีแต่ผู้หญิงอะอ่ะพี่พี่ตำรวจที่สนมีบุรีพูดเลยว่าเรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องเล็กนะครับ และเขาก็เรื่องเนี้ยเขากำลังให้ความสำคัญมากๆเลย พี่พี่ตำรวจพูดเลยบอกว่าเป็นเรื่องที่ไม่ควรมองข้ามเพราะมันมีแบบมีเยอะมากผู้ที่ป่วยจิตเวชมีเยอะมากๆเลย เพราะฉะนั้นสิ่งที่สำคัญที่สุดคือคนในครอบครัว
พี่นุ้ยเชิญยิ้มบอกว่าตัดสินใจไปแจ้งตำรวจเพราะกังวลเรื่องความปลอดภัยเนี่ยแหละฮะเวลาออกไปทำงานและที่บ้านก็มีผู้หญิงมีคนเฒ่าคนแก่ คือเห็นใจนะเห็นใจเพื่อนบ้านที่เขามีอาการป่วยไข้ไม่สบาย
โอ
แล้วก็เห็นใจญาติญาติๆและครอบครัวของผู้ชายคนนั้นด้วย แต่อยากจะให้หาแนวทางการแก้ไขป้องกันหรือว่าพาเขาไปบำบัดรักษาให้ได้ไหมล่ะ
้ ฮะ
แม่
เขาจะได้ไม่ต้องอาละวาดอะ
ฮะ
แม่ยอนพี่บอชี
มาไปเรียกไปไป
แม่
ฮะ
ยอนพี่บอ
ไปเดินไปก่อนเดี๋ยวแม่พาไปเรียกไปบอกพี่โมนอนกับหนูชีไป เบะแล้วโม เบะแล้ว แล้วพี่โมกลับมาหาออมไหม ไปไหม ไปบ้านพี่โมไหม
แม่ไป
อะไรนะลูก
พอฉี่รถให้หน่อย
อืม มีมีมีรถแม่มีน้ำมันเยอะเหรอ
เนี่ย
ใครบอก
ป้าฉี่ให้หน่อย
มาขี่ให้หน่อย
เนี่ย
ขี่ไปไหนลูก
ฉี่ไปหาพี่บอ
หาพี่โม พี่โมเขาไปอาบน้ำเดี๋ยวเขาก็มาหา
เนี่ย เอาว่า
เพราะฉะนั้นน้องพร้อมก็ไปอาบน้ำเหมือนกัน แล้ว แล้วพอพี่โมมาหาแล้วจะได้นอนด้วยกันไงลูก
หนูไม่อยากอาบน้ำอ่ะ หนูไม่อยากอาบน้ำอ่ะ
หูไม่อยากอาบน้ำเขาก็ไม่อยากเล่นด้วยหรอกเขาเหม็น
แม่
หืม
หนูอยากไปหาจ้า
อ่าจ้าจ้านอนแล้วจ้านอนก็ดีแล้วไปไปเข้าไปห้อง
ไหน จ้าไม่นอนเนี่ยจ้ายุกอยู่
ใครรู้ได้ไง อันนั้นบ้านป้าเก๋ นู่นน่ะ บ้านป้าเก๋ไฟแดงๆนู่นน่ะ
เอารถที่แก่นู่นไหนอะ
หืม
รถที่แก่นู่นไหนอะรถที่แก่นู่นไหนอะ
น้องพี่เก๋ไปไปขายของยังไม่มาเลยปาเราก็ไปอาบน้ำเถอะเดี๋ยวพี่โมมาแล้วเดี๋ยวไม่ทัน
แม่แม่
ฮะ
ว่าเปลี่ยนช่วยแล้วอ่ะ
ต้องอาบน้ำก่อนลูก
เอาหนูหนูไม่ อาบน้ำอ่ะ
เออหนูไม่อาบน้ำพี่โมก็ไม่ใกล้นะพี่โมไม่มาหานะเหม็น
แม่
พี่โมบอกเหม็นจัง
แม่
ทำไมต้องทำอย่างนั้นล่ะลูก
อยากเอารถแม่ไปอ่ะ
เอาไปไหนอะ
เอาไปหาพี่มา
ไปหาที่ไหน
หาร้านมีร้านร้านพี่มา
ร้านพี่โม
อ่า
ไปหาทำไมเขาก็จะมาหาเราอยู่
เอาหนูอยาก
เดี๋ยวพี่โมก็มาหา
ไม่หนูอยาก
ก็
เอาขี่รถแม่ไป
งั้นขี่รถแม่ก็ได้ไงไปอาบน้ำก่อน
อ่ะ ไม่อาบน้ำหนูอยากเอาขี่รถแม่ไปอ่ะ
อ่า ต้องอาบน้ำก่อน
ไม่อาบน้ำเอารถขี่ไป
ถ้าไม่อาบน้ำพี่โมไม่ให้ไปหา
อ่ะ หาที่โจรอ่ะหา
ผม
แม่แม่เอาเอาปากกายไปอ่ะ
จักรยานไปแกก็มาหาสิ
แล้วไม่หาฮะแม่แม่เอานี่ไปอ่ะ
โอ้ยไม่เอา แกกลัว
หนูอยากเอารถแม่ไปอ่ะ.